สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่อันเอารถสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็อาทิตย์นี้เนี่ยเหลืออีกไม่กี่วันก็จะเข้าในช่วงของเทศกาลปีใหม่แล้วนะครับอันเชื่อว่าคุณลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดก็แล้วแต่นะครับที่สนใจหรือว่ากำลังดูคลิปนี้อยู่ อยากจะออกรถกระบะใช้งานสักคันหนึ่งเป็นตัวเกียร์ออโต้4ประตูตัวสูงนะครับขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลย ทั้งในเรื่องของตัวราคาสภาพออปชั่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวความน่าใช้มาให้ครบถ้วนนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะฝากคุณลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็ฝากติดตามหรือว่าการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันก็ขอขอบพระคุณณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับมาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับวันนี้นะฮะที่อันเอามารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับก็จะเป็นตัว NISSAN NAVARA NP300 2.5 ตัว V นะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Double Cab นะฮะ Calibre นะครับหรือว่าเป็นรถตัวสูง 4 ประตูนะครับเกียร์ออโต้ท็อปสุดขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับในส่วนตัวรถเนี่ยจะเป็นปี 2016 นะฮะจริงๆเนี่ยตัว Navara เนี่ยคุณลูกค้าหลายท่านน่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับในเรื่องของตัวสื่อโซเชียลมีเดียที่มีตัวรุ่นใหม่ออกมานะครับตรงนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่ความชอบของคุณลูกค้าแต่ละท่านด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดถามอันเนี่ยให้แนะนำเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยตัวนี้ยังน่าใช้อยู่นะครับในเรื่องของตัวสมรรถนะของการขับขี่นะครับเครื่องยนต์นะฮะออปชั่นภายในตัวบอดี้ของตัวรถเชสซีอะไรต่างๆยังมีความน่าใช้อยู่ณปี 2020 นี้เช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปขับ2นะครับก็จะเป็นกระจังหน้ากรอบกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะฮะโลโก้นิสสันเป็นโครเมียมนะครับตัวรถสีดำเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนครับเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพค่อนข้างที่จะ fix หรือว่าเป็นหลักเลยนะครับส่วนตัวโคมไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับมี Daytime Running Light มาให้ด้วยโอ้โหสวยมากนะครับไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดรถตัวท็อปเนี่ยออกห้างป้ายแดงเนี่ยราคาค่อนข้างสูงถ้าเกิดออปชั่นมามีไม่เพียงพอหรือว่าไม่ครบนะฮะตรงนี้ตอบโจทย์ในกลุ่มของคุณลูกค้าที่ออกตัวพวกรถกระบะ4ประตูตัวท็อปแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ2ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับแล้วก็กรอบไฟตัดหมอกนี่จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะสวยเลยนะครับเดิมๆโรงงานแบบนี้อีกหนึ่งรุ่นนะฮะนาวาร่าหรือว่านิสสันเนี่ยส่วนใหญ่คุณลูกค้าหลายท่านหรือว่า คุณผู้ชมท่านใดก็แล้วแต่นะครับอาจจะมองว่าเป็นตัวกระบะแบรนด์รองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในกลุ่มของคนที่ใช้รถกระบะใช้งานจริงๆนะฮะทั้งในชีวิตประจำวันใช้งานทั้งในตัวเมืองหรือว่านอกตัวเมืองนาวาร่านี่ถือว่าตอบโจทย์นะครับทั้งในเรื่องตัวความประหยัดน้ำมันแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆหลายๆอย่างนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับรหัสของตัวเครื่องโฉมนี้เนี่ยก็จะเป็น YD25 นะครับ DDTI นะฮะจริงๆก็จะเป็นตัวเครื่องตัวเก่านะครับแต่ว่าเขาจะมีการปรับในเรื่องของตัวแรงม้ามากเพิ่มขึ้นจากตัวก่อนนะครับแรงบิดก็สูงนะฮะตัวเครื่องเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนในส่วนตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องมีการทำความสะอาดหรือว่าคลีนนะครับให้คุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีบริการขัดสีเคลือบผิวทำความสะอาดตัวรถภายนอกแล้วก็ภายในแล้วก็เรื่องของตัว warranty เนี่ยเรารับประกันตัวเครื่องและเกียร์นะครับ6เดือนหรือว่า 10,000 กิโลแล้วก็มีตัว W Smart ให้ด้วยนะฮะ1ปีนะครับตรงนี้บอกเลยว่าเต็มๆคุณลูกค้าไม่ต้องหายห่วงเลยแล้วก็ในเรื่องของตัวการ service หลังการขายอะไรต่างๆนี้อันนี้เราก็มีให้นะครับตัวเครื่องสวยครับคานหน้าเดิมแก้มข้างเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะแผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปร่งน็อตทุกตัวไม่เคยมีการขยับขันไขออกมาทำสีนะครับตัวรถสีดำนี่ก็ถือว่าเป็นอีกสีหนึ่งถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นสีคลาสสิกอันนี้เราก็บอกแบบนั้นได้นะครับแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยตัวนาวาร่ามันเป็นรถกระบะที่ body มันดูใหญ่อยู่แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นสีดำเนี่ยโหดูแมนๆเลยนะครับเป็นกระบะพันแกร่งอีกรุ่นหนึ่งทั้งไม่ว่าจะเป็นตัว cab 4ประตูหรือว่าตอนเดียวพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถใช้งานได้แบบดีเลยทีเดียวนะฮะนี่อันแนะนำนะครับเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดเราไม่รู้รายละเอียดของตัวรถไม่ดูตัวรถก่อนนะครับเอามาทำรีวิวหรือว่ามาแนะนำคุณลูกค้าไม่ได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อนะครับตัวล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆโรงงานนะครับแล้วก็ตัวยางนี่จะเป็นยางแฮนคุกนะฮะจริงๆตัวยางตัวนี้เนี่ยจะเป็นปี 2018 นะครับอันนี้เป็นปี 18 แต่ว่าในเรื่องของตัวดอกยางเนี่ยตรงนี้ตัวรถนะครับการใช้งานมันน้อยดอกยางมันเลยเหลืออีกเยอะใช้งานอีกยาวๆเลยครับปี 2 ปีสบายๆเลยแต่ถ้าเกิดใครมาดูแล้วซีเรียสเนี่ยเปลี่ยนใหม่ได้ไหมได้นะครับราคาไม่กี่บาทเองหรือว่าจะเอาตัวนี้เนี่ยแฮนคุกสับเอาเป็นอันใหม่ก็ได้นะครับราคาไม่แรงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราดูเนี่ยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายตัวยางสามารถยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะมาพร้อมกับกระจกมองข้างนะครับแล้วก็มีการตัดด้วยตัวโครเมียมนะครับอันนี้สวยนะฮะแต่ละแบรนด์เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างเป็นตัวเริ่มต้นหรือว่าตัวรองท็อปอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างแก้มข้างแต่ว่านี่เดี๋ยวนี้ให้มาเป็นแบบตัวกระจกมองข้างตรงนี้ดีนะครับแล้วก็เป็นตัวแบบ LED ด้วยนะครับส่วนด้านข้างถ้าเกิดเป็นรถตัวสูงนะฮะจริงๆเนี่ยคุณลูกค้าหลายท่านอาจจะเข้าใจผิดในส่วนของตัวนาวาร่านะครับเพราะว่าตัวสูงกับตัวเตี้ยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ค่อยได้แตกต่างกันเลยในส่วนตัว body ด้านนอกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตัวสูงเนี่ยมันจะเป็นตัว caliper แล้วก็มีตัวบันไดข้างมาให้ด้วย นะครับส่วนตัวมือเปิดทั้ง4บานเป็นแบบโครเมียมนะฮะแล้วก็เบ้ารองมือด้วยนะครับซ้ายขวานะฮะจะมีตัว Smart Entry นะครับหรือว่าปุ่มกดนะฮะที่ไม่ต้องใช้กุญแจขันแล้วนะครับแต่ถ้าเกิด ตัวกุญแจมันมีกุญแจแบตหมดถ่านหมดอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะมีตัวเบ้ากุญแจไว้ให้นะครับกันสาดมีให้ครับครบนะฮะสวยนะครับสีดำเดี๋ยวไงเนี่ยเดี๋ยวเรามีการขัดสีเคลือบผิวอะไรเงี้ยให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยมันต้องดูให้เงาให้สวยให้กิฟนะครับคุณลูกค้ามาถึงที่ร้านเนี่ยหรือว่าวันรับรถเนี่ยรับรองถูกใจไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวบอดี้ด้านข้างนะฮะตัวรถสวยนะครับมันดูใหญ่นะฮะให้ในเรื่องของตัวการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์หลายรูปแบบนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเดี๋ยวนี้เนี่ยเราดูว่าเฮ้ยตัวกระบะพวกแบบเกียร์ออโต้หรือว่าตัวท็อปของขับ2เดี๋ยวนี้เนี่ยออปชั่นมันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับสมมุติว่าตัวคันนี้เนี่ยมันเป็นกระบะที่เราดูว่าเฮ้ยโอ้โหแม่งไม่น่าใช้เลยรูปลักษณ์มันดูใหญ่ไปนะครับแต่จริงๆไม่ใช่เลยรูปลักษณ์ที่มันดูใหญ่เนี่ยเพราะว่ามันให้เข้ากับบึกบึนหรือว่าในส่วนของตัวแบรนด์ที่เขาทำมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวการใช้งานเนี่ยไม่ว่าแบบถนนบ้านใครก็แล้วแต่นะครับอาจจะมีขรุขระรุรังพวกแบบนี้เนี่ยถามว่าต้องแคร์ไหมไม่ต้องเลยนะฮะแล้วเป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยขับสนุกขับสบายนะครับส่วนตัวฝาท้ายนะฮะตรงนี้ก็จะคงไว้อย่างเช่นเดิมนะครับตัวสปอยเลอร์แบบสั้นนะครับหรือว่าจะเป็นแบบพวก ducktail อะไรแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดถามในเรื่องของตัวการใช้งานอันนี้อ่านก็ไม่แน่ใจนะครับไว้วางแก้วเบียร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าแบบวางของที่พักแขนอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันถือว่าเขาทำมาเป็นเอกลักษณ์ของตัวแบรนด์เขาแล้วนะครับส่วนของตัวมือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับมีตัวกุญแจล็อกฝาท้ายมาให้ด้วยตรงนี้ถือว่าดีนะครับตรงนี้ถือว่าดีนะฮะแล้วก็กล้องมองหลังนะครับแล้วก็ตัวโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะเป็นตัว V นะครับเป็นตัว V ส่วนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวกันชนท้ายตรงนี้เนี่ยก็มีมาให้นะฮะช่วงลงช่วงล่างอะไรทุกอย่างสมบูรณ์ครับตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณลูกค้ามาดูตัวรถที่ร้านหรือว่ามาทดลอง test drive ได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วตรงไหนต้องการเพิ่มเติมยังไงหรือว่าอยากให้อ่านแนะนำรายละเอียดของตัวออปชั่นเพิ่มเติมยังไงคุยกันได้ทักเข้ามาได้นะครับหรือว่าเข้ามาที่ร้านเลยง่ายกว่านะครับส่วนของตัวคันนี้อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของตัวราคาถูกนะครับคันนี้เนี่ยเราขายบอกเลยว่ากล้าพูดตรงนี้เลยครับอาจจะถูกที่สุดในส่วนของตัวสื่อรถตลาดออนไลน์เลยก็ว่าได้นะครับอีกอย่างเนี่ยเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับและตั้งแต่วันที่3ถึง31ธันวาคมนี้จริงๆเนี่ยระยะเวลามันเหลือแค่นิดเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเอาเอกสารเข้ามาปุ๊บทุกอย่างครบถ้วนนะฮะจัดไฟแนนซ์แบบ fast นะครับวันเดียวรู้ผลได้แน่นอนนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับไม่มีเครดิตก็น่าจะฟรีดาวน์ได้แต่ตรงนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตคนซื้ออาชีพรายได้และก็องค์ประกอบอื่นๆอีกเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวไงมาคุยกันหน้าร้านได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับอันนี้เราดูในส่วนของตัวบอดี้ด้านนอกแล้วนะฮะเดิมๆสวยๆแห้งๆแบบนี้นะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวออปชั่นนะฮะ 2.5 ตัว V มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างไปครับโอเคครับคราวนี้เนี่ยเราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในกันต่อนะครับความรู้สึกแรกเลยนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้า นะครับหรือว่าถ้าเกิดมองในมุมของอันเป็นคุณลูกค้าที่จะมาซื้อรถคันนี้เนี่ยนะครับภายในให้ความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ความกว้างขวางในส่วนของตัวพื้นที่ช่วงหัวเข่าอะไรนี้เราก็สามารถปรับตัวเบาะให้เข้ากับสรีระของการขับขี่ได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเบาะด้านหน้าหรือว่าจะเป็นตัวเบาะด้านหลังตรงนี้เนี่ยภายในกว้างนะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัวการถ่ายเทอะไรเงี้ยถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับส่วนของตัวกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทนะฮะก็จะมีตัวกดล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยจริงๆกุญแจรีโมทของนิสสันเนี่ยอันนี้เราจะเห็นกันบ่อยอยู่แล้วนะครับไม่แตกต่างอะไรกันมากสักเท่าไหร่ ส่วนของตัว safety นะครับคอนโซลหน้าก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยบริการถึง2ใบนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดถามว่า option อื่นให้น้อยแต่ตัว safety เนี่ยเขาอาจจะงกในเรื่องของตัวถุงไปสักนิดนึงนะครับอันนี้ก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นตัวพื้นฐานนะครับดีกว่าเขาไม่ให้นะครับแล้วก็ตัวคอนโซลกลางตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่เก็บของกระจุกกระจิกทั่วไปนะฮะวางลงวางเหรียญอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัวช่องเสียบไฟนะครับคราวนี้เนี่ยเราเลื่อนลงมาด้านล่างสักนิดนึงนะครับมันจะมีการตกแต่งด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินนะฮะด้านข้างนะครับแล้วก็ตัวด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาหรือว่าพวกแบบสีดำ piano black นะครับส่วนตัวจอจะเป็นของ Kenwood นะฮะจอ DVD แบบ touch screen นะครับขนาด 7 นิ้วตรงนี้เนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธได้ครับแล้วก็มี Navigator ระบบนำทางอะไรอย่างนี้ทุกอย่างมีให้ครบหมดนะฮะฟังก์ชันพื้นฐานในส่วนของตัวรถพวกแบบ SUV ตัวท็อปอะไรเงี้ยคือมีมาให้นะฮะแต่จริงๆถ้าเกิดใครดูเนี่ยหรือว่าไม่อินกับ Kenwood ก็สามารถเปลี่ยนเป็นแบบตัวจอตัวอื่นได้นะครับตรงนี้ราคาไม่กี่บาทแล้วด้วยนะครับส่วนถัดมาด้านล่างนะฮะอันนี้ถือว่าแจ๋วเลยนะครับระบบปรับอากาศเนี่ยจะเป็นแบบออโต้แล้วก็จะแยกอิสระซ้ายขวานะครับตรงนี้ก็ถ้าเกิดฝั่งนี้ต้องการ-22นะฮะหรือว่าให้เย็นหน่อยฝั่งนี้ต้องการให้อุณหภูมิพอดีพอดีหน่อยก็สามารถปรับเล่นได้เลยนะครับส่วนของตัวพวงมาลัยนะฮะจะเป็นแบบ multifunction นะครับมี cruise control มาให้นะฮะฝั่งซ้ายนี่เพิ่มเสียงลดเสียงเดียวนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมฝั่งขวานี่ก็จะมีตัวกดรับกดวางแล้วก็ตัวระบบคำสั่งเสียงนะครับแล้วก็ cruise control อะไรก็มีมาให้ตามปกตินะครับส่วนตัว start รถเนี่ยคุณแน่นอนนะฮะเป็น engine start แล้วเรียบร้อยเพราะว่าเป็นตัวกุญแจนะครับตรงนี้ถือว่าดีเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวท็อปหรือว่าออกห้างราคาประมาณ แพงๆหน่อยเนี่ยถ้าเกิดไม่มีแบบนี้ให้ถือว่าไม่โอเคนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมองโดยภาพรวมแล้วหรือว่าพื้นฐานและมีอะไรแต่ละอย่างหรือว่าที่กำลังอ่านไล่อยู่นี้ถือว่าดีนะครับส่วนกระจกนะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ central lock มีให้มองข้างไฟฟ้าครับส่วนออโต้จะเป็นแค่ฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวที่บังแดดตรงนี้เนี่ยจะมีกระจกแต่งหน้าไว้ให้นะฮะพร้อมไฟออโต้นะครับโอเคซ้ายขวาเลย ตรงนี้ถือว่าดีนะครับตรงนี้ถือว่าดีที่เก็บแว่นตานะครับไฟอ่านแผนที่ตัวไฟเพดานทุกอย่างครบหมดนะฮะแล้วก็ส่วนตัวเบาะนี่นะครับจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับตรงนี้เนี่ยในเรื่องของตัวทำความสะอาดเนี่ยอันว่า มันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพราะว่ามันเดินไส้ขาวเดินด้ายขาวด้วยนะครับแล้วก็ส่วนตัวเบาะเนี่ยมันจะกระชับกับสรีระของคนขับเลยหรือว่าคนนั่งข้างคนขับนะครับที่เสียบ USB มีให้นะครับ AUX มีให้นะฮะส่วนตัวเกียร์นี่จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับตรงนี้จะเป็น7 speed นะฮะเราสามารถ change มาเล่นแบบ manual ได้นะครับเราก็ D บวก D ลบอะไรอย่างนี้เราก็เล่นได้ตามการใช้งานแต่ละพื้นที่นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราจะ change มาเล่นแบบ manual เนี่ยออกต่างจังหวัดดีกว่าครับตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะใช้งานได้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นในตัวเมืองเนี่ยก็คือดีปกติเลยนะฮะ standard ของมันอยู่แล้วนะครับส่วนของตัวกระจกเนี่ยจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติตรงเนี้ยลืมบอกไปเลยนะฮะถือว่าดีนะครับออปชั่นโดยรวมของตัวรถภายใน Navara NP300 2.5 ตัว V คันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจยังไงหรือว่าดูคลิปนี้อยู่อยากได้เป็นเจ้าของแล้วเฮ้ยผมมีแผนที่จะออก4กระบะ4ประตูออโต้อยู่แล้วติดต่อเข้ามาได้เลยครับรับรองคุณลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนหรือว่ามาดูตัวที่ร้านก่อนได้นะครับหรือว่ามาลอง test ได้ที่ร้านก่อนได้นะครับเราไม่ว่ากันอยู่แล้วเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถนะครับแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าทราบกันอีกทีนึงไปครับ โอเคนะครับเราดูตัว NP300 คันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสภาพโดยรวมนะครับบอกเลยว่าไม่ได้ทิ้งหรือว่าหนีหายจากป้ายแดงเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านของเราจะขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 499,000 บาทนะครับใครที่เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงโทรติดต่อที่เบอร์ด้านใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าคุณลูกค้าสามารถคอมเมนต์พูดคุยนะครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในใต้คลิปนี้ได้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆทั้งรถเข้าใหม่นะครับหรือว่ารถที่มีคุณลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะตรงนี้เดี๋ยวจะรีบเอามารีวิวหรือว่าทำคอนเทนต์ดีๆให้คุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเรากลับมารอดูไปพร้อมๆกันสวัสดีครับ